สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ AM หนึ่งห้า DIY วันนี้ได้เครื่องใหม่มานะครับของ Redmi 13c วันนี้จะมาแนะนำวิธีเพิ่มแรมนะครับรวมไปถึงการแคปหน้าจอนะครับด้วย สาม นิ้วของเรานะครับสำหรับวิธีแรกก็คือเพิ่มแรมนะครับไปที่ตั้งค่า จากนั้นมาที่คำว่า ส่วนขยายนะครับ มาที่คำว่าการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับแล้วก็มาที่คำว่าส่วนขยายของหน่วยความจำเห็นไหมฮะอันนี้ปรับเป็นอันค่า default เดิมมันจะเป็นปิดนะครับเราเลือกมาเป็นสี่กิกก็จะเพิ่มเป็น สิบสองกิกนะครับเพราะว่าตัวเดิมมันแปด แปดกิกอยู่แล้วนะครับเมื่อทำการเปลี่ยนเสร็จแล้วเราก็ทำการปิดเครื่องรอบหนึ่งนะครับแล้วเปิดเครื่องใหม่นะครับแล้วเราก็ไปเช็คดูตรงนี้นะครับว่ามาแปดหรือยังมาสิบสองหรือยังไปหน้าแรกนะครับแล้วก็ตั้งค่าเกี่ยวกับเราก็มาที่หน่วยตรงนี้เห็นไหมครับแรมแปดบวกสี่นะครับส่วนวิธีแคปหน้าจอนะครับแบบนี้ก็มาที่คำว่าตั้งค่านะครับเราก็มาที่ตั้งค่าเพิ่มเติมจากนั้นมาที่คำว่าปุ่มปุ่มลัดท่าทางนะครับอันนี้เลือกเข้าไปแล้วมาที่คำว่าจับภาพหน้าจอมันจะมีอยู่สองแบบนะครับกดลดเสียงนะครับพร้อมปุ่มเปิดปิดนะครับแต่ว่าเอาเอาที่สะดวกดีกว่าเนี่ยปัดลงด้วยนิ้วสามนิ้วเปิดอันนี้เปิดทั้งสองไว้เลยก็ได้นะครับแล้วแต่บางเครื่องนะครับอาจจะปิดไว้แบบนี้นะครับให้ทำการเปิดหมดเลยนะครับหรือจะเปิดข้างบนก็ได้นะครับแบบนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยลองแคปหน้าจอดูสามนิ้วปัดลงอ่าโอเคนะครับอันนี้สำหรับวิธีเพิ่มแรมแล้วก็แคปหน้าจอของ Redmi 13c โอเคนะครับถูกใจไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ด้วยสำหรับนี้สวัสดีครับ